เนี่ย ไอ้แฉ่ง อยู่ชั้นม.5 มาหลายปีแล้ว ถึงจะรักสงบ แต่ก็รักสนุก ช่วงนี้มันดูเงียบๆผิดปกติ ทำไมผมถึงรู้อะเหรอ ก็ผมนี่แหละเพื่อนสนิทมัน เป็นไรวะ ทำไมดูเงียบๆอะ
เราเครียด หมอดูทักเราดวงจะถึงฆาต เราจะตายไหม
ทำประกันไหม
ประกันอะไรวะ
ประกันภัยรายย่อย ไมโครอินชัวรันซ์ เป็นประกันภัยขั้นต่ำ ดอกเบี้ยเพียง 200 บาทต่อปี ไม่จำกัดอาชีพ ทำได้ตั้งแต่อายุ 20 ถึง 60 ปี นายก็ทำได้นะแข่ง เพราะนายซ้ำชั้นมาหลายปีแล้วเพื่อน หากนายขับขี่รถจักรยานยนต์แล้วประสบอุบัติเหตุ นายจะได้รับเงินสูงสุด 100,000 บาท ทีนี้นายอาจจะถูกผลักตกบันไดก็ได้ หากนายถูกลอบทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ พิการ หรือเสียชีวิต นายจะได้รับเงินสูงสุด 50,000 บาท หากนายเสียชีวิตจากอาการเจ็บป่วย นายจะได้รับเงินในการจัดงานศพสูงสุด 10,000 บาท หากเกิดข้อสงสัย โทรสายด่วนประกันภัย 1186
ว้าว
ทำสิแข่ง เพื่อคนที่นายรัก และคนที่รักนาย เอาไง
เอาดิ